เราเราภาวนาให้เราก็ตั้งใจภาวนาละ เขาจะเห็นดูที่ว่า ผลของการภาวนาเป็นอะไร พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยการภาวนา พระสาวกทั้งหลายที่เป็นสาขาพลังภาษาเบพวกเราภาวนาเท่านั้น ทำที่แล้ว เราเป็นลูกศิษย์ท่านเรามีแต่นอนภาวนอน ไม่ได้เรื่องนะ ความสงบของจิตไม่เหมือนกันนะ อย่าตื่นอย่าตกใจตามนิสัยของใครของเราอาจขึ้นแปลกๆกันนะ บางรายรวมปุ๊บเลยทีเดียวเหมือนตกเหวตกบ่อก็มี พอถึงที่แล้วค่อยคลี่คลายออก อย่างหนึ่งก็ค่อยสงบลงสงบลง ส่วนมากจะเป็นความค่อยสงบลงมาก สำหรับ รวมลงแบบตกเหวตกบ่อนี่ ถ้าจะคิดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ประเภทเหมือนตกเหวตกบ่อจะมีสักห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างมาก นอกนั้นเป็นไปเรียบๆรวมลงแบบตกเหวตกบ่อเลยมักจะรู้สิ่งต่างๆผาดโผน จิตประเภทนี้ผาดโผนนะ เราเนี่ยพูดไม่ถูกได้ล่ะ เป็นได้ทั้งสองอย่าง ส่วนมากมันจะลงของมันเรียบเรียบเรียบบางทีก็ผึ่งเลยทันทีก็มี เพราะฉะนั้นมันเป็นได้สองอย่าง สำหรับเราเองภาวนา ชนิดที่มันผึ่งเลยผาดโผน ชนิดค่อยสงบลงไปเรียบเรียบนะต่างกัน ชนิดที่มัน ลงแบบผือเลยเป็น มันผาดโผน ลงเปิด รู้นั่นรู้นี่คือแหละนะถ้าลงเรียบๆไม่ค่อยรู้ แล้วแม่ชีแก้วเนี่ย ที่เคยพูดเสมอนะ นั่นน่ะผาดโผนมากนะ เวลาหลวงปู่บ้านท่านจะจากไปท่านบอกว่า ห้ามไม่ภาวนา ตั้งแต่นี้ต่อไปห้ามไม่ภาวนาคือนิสัยอันนี้ละผาดโผน ถ้าเป็นผู้แก้ตอนท่านอยู่นั่นนะเวลาท่านจะจากไปท่านบอกห้ามไม่ภาวนาถ้าว่าเป็นผู้ชายท่านจะบวชไปเรียน ให้ไปด้วยแต่นี่เป็นผู้หญิงลำบากเขาว่า เอาให้อยู่อย่างนั้นละไป แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่าต่อไปจะมีผู้มาสอนอยู่มีแปลกอยู่อันนี้นะ ท่านทิ้งท้ายเอาไว้ว่าต่อไปจะมีผู้มาสอนอยู่ว่านั่นละ อันนี้ ผาดโผนมากทีเดียว แต่สีแก้ว พอรวมปั๊บก็รู้สิ่งต่างๆถ้าวันไหนไม่ได้ออกรู้วันนั้นเหมือนว่าไม่ได้การได้งานอะไร พอรวมปั๊บมันก็ออกรู้ พวกเปรตพวกผีพวก อะไรอะไรจะรู้ไปหมดอะไร แกเล่าถึงเรื่องผี ผีก็มีโกงใส่ผีอีกใช่ไหม ผีอันธพาลก็ เรียกก็จะเห็นอย่างนั้น พวกผีทั้งหลาย ก็เรียกว่าผีผีอันธพาลอยู่ในกรง แล้วแล้วเราเจอเขา แล้วทำไมจึงขังเอาไว้ที่พวกนี้อันธพาลที่อาละวาดผีด้วยกันนะ แล้วเป็นอย่างนั้น อย่าดูแปลกๆต่างๆจนกระทั่งติด <coughs> ในทีแก้วนี้ติด พอเวลาถ้าถ้าอยู่แล้วไม่ได้ออกรู้ เหมือนไม่ได้การได้งาน พอเล่าคนเราก็รู้แล้ว เราก็ฟังให้ชัดเจนแล้วก่อนแล้วเราก็ค่อยตีเข้ามาตีเข้ามา แกก็ติดไปแล้วมันติดนะ ไม่อยากยอมฟังเสียงอ่ะ มันติด ค่อยตีเข้ามา รวมลงไปแล้วให้ออกก็ได้ ไม่ให้ออกก็ได้เราค่อยว่าว่าเป็นระยะระยะระยะเขาว่า แล้ววิจะออกฮะ รวมลงแล้วออกรวมแล้วออก ห้ามเขาว่าจนกระทั่งห้ามไม่ให้ออกมีบังคับเลยเอาเอาไปปฏิบัติ เอาให้เดี๋ยวได้บ้านโคง จิตรวมไปแล้วห้ามไม่ให้ออกเลยให้อยู่กับที่บอก จากนั้นเราก็จะสอนต่อไป ไม่ ไม่อยู่ออกตลอด สุดท้ายก็เหมือนว่า มาต่อสู้กับเราเถียงเรา ไล่ลงภูเขาร้องไห้ แล้วไห้ก็ตามตับตาจะไม่เกิดประโยชน์ ไปสี่วันกลับขึ้นมาอยู่ ถูกขนาบไล่ลงทีร้องไห้ลงภูเขา สี่วันกลับมาอยู่นี่แหละพอลงไปแล้วก็ว้าเหว เราก็หวังจะพึ่งเป็นพึ่งตายกับอาจารย์เหล่านี้แล้วก็ถูกท่านไล่ภูเขา ไม่มีที่พึ่งแล้วจะทำอะไรที่นี่ แต่ว่าคิดไปคิดมาเขาว่าที่ท่านไล่ลงไล่ลงเพราะเหตุไร เอามาพิจารณาบ้างสิแต่เสียอกเสียใจว่าเวเฉยๆให้หาที่ยึดเป็นยังไงท่านสอนผิดไปแล้วเหรอ จึงไปฟังคำท่านแล้วฟังคำท่านปฏิบัติตามแล้วต้องดูสินะที่นี่ ไม่มีที่ไปแล้วก็กลับมาเกาะธรรมะของเราละ ก็สอน พอพอจับเรียนบอกปล่อยให้บวชข้างนอกมันจะรู้อะไรไม่ให้ไปไม่ให้รู้ให้โลกเท่านี้บอกนะนะ เพราะวันนี้โลกนี้โลกเป็นมรรคเป็นเครื่องแก้กิเลสเป็นอุปกรณ์ของการแก้กิเลสอันนั้นไม่แก้ เพลินไปแล้วล่ะ พอถูก ไล่ลงภูเขาจนร้องไห้ลงได้สี่วันกลับมาอยู่คือไปเหตุโทษของตัวเองที่เราสอนอะไรก็ไม่ฟังว่าสอนอะไรไม่ฟัง แล้วก็เรา ไล่ลงภูเขาจะร้องไห้เพราะเหตุใดแกก็ถามเรื่องตัวเองว่าที่ท่านไล่ลงภูเขาเพราะเหตุใด ก็ลงแต่ความว่าไม่เชื่อฟังท่านก็ไล่ภูเขาเออสมควรแล้วอ่ะ เอามาพิจารณาตามท่านว่าดูสินะ ที่นี่ก็ปล่อยเขาก็พิจารณาตามเราพอเราพิจารณาลงไปผึ่งนี่มันก็ลงจ้าเลยสิทีนี้ ได้สี่วันกลับมาอีก แล้วก็เราปัดกวาดสี่โมงเย็นกับเดินหนึ่งอยู่บนภูเขา บ้านเขาอยู่ทางทางนู้นห้วยทรายอยู่ตรงกลาง ภูเขาอยู่ทางนี้เขาข้ามทุ่งมา พอสี่โมงเย็นเขาก็จะว่า วันพระนะเราจะยกขบวนขึ้นมา พอใกล้หกโมงเย็นเขาก็กลับ นี่พอไปถึงขั้น ที่จะเอาก็แล้วก็เอาแล้วทีนี้ บอกได้ไม่ฟังไม่ได้ไม่ฟังก็ไล่ภูเขา ไปร้องไห้ แต่ที่เมื่อไม่มีที่ยึดที่เกาะแล้วทำไง เราหวังจะพึ่งครูบาอาจารย์องค์นี้เรื่องถูกท่านไล่ภูเขา ที่ที่นี่ว่าเวไม่มีที่ยึดที่เกาะแล้วทำไง แต่ว่าทบทวนดูที่ท่านไล่เพราะเหตุไร ก็เพราะไม่ฟังคำของท่านไงเอาฟังคำของท่านเราดูสินะ ที่ก็ยึดเอาคำของเราปล่อยของของให้หมดลงก็ลงสิ อะไรละ เราพอลงแล้วก็พอออกจากที่ภาวนาว่ามาทางภูเขาลงใจแล้วทีนี้ ยังได้สี่วันกลับขึ้นมาขนาบอีกมาอะไรนักปราชญ์ใหญ่ขึ้นเลยไปลงไปว่ะ ไล่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดซะก่อนพูดซะก่อน เดี๋ยวว่าไม่เอาขนาดนั้นไม่ได้นะ คือเวลามันติดติดจริงๆแล้ว มันไม่ยอมฟังเสียงใครง่าย ที่เดิน อย่างที่กับเรานี่ สอนอะไรก็ไม่ฟังไม่ฟังสุดท้ายต่อสู้กับเรา ต่อสู้กันไล่ภูเขาเลยนี่เพื่อจะให้เป็นข้อคิด ให้กลับไปก็ไปทำตามเรามันก็เป็นจริงๆพอเป็นแล้วยอมแล้วกลับมา ถูกไล่อีก ถูกไล่เดี๋ยวพูดก่อนพูดก่อน ลงตั้งแต่นั้นมันลงแล้วยอมเลยที่นั่นเป็นอย่างนั้นล่ะ นี่แกแกผาดโผนมาก เรื่องความรู้แปลกๆรู้เช่นอย่างเราจะไปไหนมาไหน ในวัดวัดเราอยู่ทางฟาก บ้านทางบ้านไปทางตะวันตกเฉียงเฉียงเหนือ วัดเขาอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ เวลาเราจะไปไหนมาไหนก็ตามนิสัยเราเราไม่ค่อยยุ่งกับใครละ เราจะไปไปเลย รู้แล้วนะ รู้แล้วอยู่ทางโน้นรู้ไปแล้วนะวันนี้นะบอกบอกเพื่อนฝูง วันนี้ไปแล้วนะ หาให้คนไปดูไปแล้ว แล้วกลับมาถึงมาถึงแล้วรู้แล้วนะแต่ไม่ผิด ความรู้การไปการมาเราจะจับได้แม่นอย่างมากไม่ผิดเลย มาถึงแล้ว เพราะเราเที่ยวกรรมฐานอยู่ อยากไปเมื่อไรเขาก็ไปของเราจากว่าแล้วก็มาบ้านก็เข้าวัดเลย ที่แกคอยทราบอยู่ข้างหลัง มาถึงแล้ววันนี้ เวลาไปก็ไปแล้วนะวันนี้นะไปดูที่หายเงียบเลยไปแล้ว เวลาจะพูดมันเย็นหมดเลย พอนั้นน่ะจะจะแก้ไขความออกมาว่ามันเย็นหมดเลย ไปแล้ววันนี้ พอมาเลยมันอบอุ่นเข้ามาอบอุ่นเข้ามาพอถึงที่แล้วอบอุ่นเต็มที่มาแล้วว่ะ ที่ละคนเนี่ยที่จะเอากันอย่างหนักเนี่ย ไล่ภูเขาจนร้องไห้เหมือนกัน นี่แหละความติดสมาธิ ไม่เอาอย่างหนักๆไม่ได้นะ ถ้า อารมณ์ตามแล้วก็ไปใหญ่เลย เลยไม่มีหลักมีเกณฑ์ทีนี้หลักมีอยู่ความจริงมีอยู่ความถูกต้องมีอยู่จะปล่อยให้เพศพลาดพลาดได้ยังไงก็ในฐานะเราเป็นครูเป็นอาจารย์ ก็หักเข้าว่าหักเข้าว่าตรงไหนไม่ถูกก็ตีเข้าว่า ตีเข้าว่า บางทีก็ต่อสู้กันมันไม่ยอมเข้า เอากันจนร้องไห้ เออแล้วก็โล่งไม่นานแล้วล่ะ ปีแล้วไปปีนู้นปี เก้าสิบสามมาจำพรรษาหนองผือ เก้าสิบสี่ไปจำห้วยทราย เก้าสิบห้าแกก็ผ่านได้นะ ผ่านได้เลย ผ่านปีเก้าสิบห้า แล้วก็เก้าสิบสาม ถ้าพูดในโกงๆก็คือว่าเก้าสิบสามผ่านเรา ผ่านแล้วก็มาจำพรรษาที่หนองผือคือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นมรณภาพไปแล้ว พอเก้าสิบสาม เดือน พฤษภานะเราก็ผ่านได้บนหลังเขาวัดจอยธรรมเจดีย์ ปีนั้นย้อนมาจำพรรษาที่ วัดหนองผือนะ เก้าสิบสี่ก็ไปห้วยทราย เก้าสิบห้า แกก็ผ่านได้ เพราะแกตั้งใจอยู่แล้วภาวนาเป็นแล้วเป็นอย่างมันออกรู้สิ่งต่างๆมันไม่รู้ที่ว่าจะยึดอะไรก็อะไรเลยถือเป็น มรรคเป็นผลไปหมดเลยเวลาชี้แจงให้ฟัง เวลามันติดแล้วมันไม่ยอมฟังนะมันเถียงนะ แล้วเอาดักเข้าดักเข้าซัดจนไล่ภูเขา ไปเห็นโทษแล้วกลับมาพิจารณาแล้ว เห็นโทษแล้วพิจารณาตามที่เราสอนมันก็เป็น ยอมรับแหละอย่างนั้นแหละ เรื่องการไปการมาของเรานี่จะแม่นยำมากไม่มีไม่มีเคลื่อนการเลย อยู่พลวัต บ้านอยู่ศูนย์กลาง สำนักชีอยู่โน่น วัดเราอยู่โน่นเราก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับเขา แต่เวลาเราไปปั๊บออกไปไปแล้วนะวันนี้เดี๋ยว ไปดูไปแล้ว ทีผมมาแล้วไม่ต้องไปบอกแล้วมาแล้ววันนี้นะ หุงข้าวหม้อเล็กๆแล้วกีบหมากมา มาถาม หุงข้าวก็กีบว่าหุงทุกวันกีบทุกวันเหรอหลายหนว่า บอกไม่หุงทุกวัน กีบเฉพาะวันนี้หุงเฉพาะวันนี้แล้ว เพราะอะไร เพราะคุณแม่บอกว่าท่านมาถึงแล้ว แค่แม่ยังจัดไปแล้วไม่ผิดแล้ว แกก็ถือแกก็เป็นพระธาตุแล้วนะ อติแม่ชีแก้วนะ กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อยแล้ว ก็มาผ่านไปแล้วตั้งแต่ปีเก้าสิบห้านะ ปีเก้าสิบห้าเราไป เก้าสิบสามจำพรรษาหนองผือ เก้าสิบสี่ไปห้วยทราย เก้าสิบห้าแกก็ผ่านได้นะ อยู่ห้วยทรายสี่ปี ถ้าหลักการภาวนาถ้าภาวนาอยู่ มันก็รู้ก็เห็นอย่างนั้นเพราะธรรมมีอยู่อย่างตลอดเวลาอาการนิโก ก็อยากไม่ได้ถามแล้วก็ไม่รู้นะ ถ้าถามรู้ต้องรู้ สำคัญการภาวนาสตินะ ไอ้ว่าเดินจงกรมสติติดอยู่กับจิต ไม่ให้จิตเพ่งพลาดพอเผลอปั๊บความคิดคิดแล้วนะ คิดแล้วเป็นกิเลสไปแล้ว ท่านสอนว่าอวิชชาปัญญาสร้างขาลา อวิชชา ตัวรางใหญ่ของวัฏจักร มันดันออกไปให้คิดให้ปรุงอยากคิดอยากปรุงอยากรู้อยากเห็นดี ตัวกิเลสตัวนี้ พอตั้งสติปั๊บบังคับไว้ไม่ให้ออก แต่ความคิดก็ไม่ออกกิเลสก็ไม่เกิด บังคับได้เข้าได้เข้าจิตก็สงบได้นะ พอจิตสงบได้แล้วก็แน่นหนามั่นคงขึ้นเรื่อยๆสติที่สำคัญมากนะอย่าปล่อยนะใครก็ดี ต่อจะได้ก็กินก็เป็นสมาธิได้เลยละแน่นปึงไง ให้ออกทางด้านปัญญา พิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์ป่าช้าผีดิบผีตาย แยกเขาแยกเราเทียบเทียบกัน นี่เรียกว่าปัญญา จะถอดถอนกิเลสและกิเลส สมาธิตีกิเลสตลอดเข้ามาสู่จุดรวม ที่ปัญญาตีตอนตอนรวมมันมันแตกกระจายไป ผ่านผ่านไปโดยระดับแล้วพ้นด้วยปัญญา ทีนี้เราไม่ได้สอนทางด้านจิตภาวนาแล้วพระเราก็ไม่ค่อยได้สอนอย่างนี้นะมันพูดแต่จะภายนอกแต่แจกหม้อใหญ่ แล้วเลอะเทอะเทอะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราว แต่ถ้าไม่ได้สอน พระเรานะสอนพระเราแจกหม้อเล็กหม้อจิ๋ว การภาวนาสมาธิปัญญาซัดกัน เรื่อยๆที่ไม่ค่อยได้สอนพระอาจารย์รู้สึกว่าหายเหินว่า เรื่องอัตเรื่องธรรม แต่ก่อนไม่มีใครมาเกี่ยวนะ มีแต่พระล้วนสอนได้เจ็บไม่เจ็บเลย สอนบทสลา เวลาเข้าได้เข้าคนก็ว่าเขาว่าเข้าสุดท้ายธรรมะเลยเอ็นไปทางแกงหม้อใหญ่ เลยไม่เรียนมากแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋ว ผลที่ปรากฏภายในจิตก็ไม่ค่อยมี ถ้ารวมเข้ามาที่นี่แล้วจะปรากฏจิตสงบสติดีเท่าไหร่จิตจะสงบได้นะ คือคำว่าสตินี่ไม่ได้อยู่เพียงเวลาภาวนาอยู่ตลอดเวลา สติ เคลื่อนไหวไปมาที่ไหนสติเช่นเดียวกับคำบริกรรมให้ติดอยู่กับคำบริกรรม ถ้าจิตอยู่ในขั้นบริกรรมเข้าให้อยู่กับคำบริกรรมจิตในขั้นสงบสติจับติดอยู่กับความสงบจุดแสความสงบดีดีนะ ให้ติดอยู่ได้ติดอยู่ได้จนกระทั่งจิตรวมลงไป ไม่คิดไม่ปรุงมีแต่ความรู้ที่ละเอียดละออสติจับอยู่แล้วดีนั่นมันเป็นขั้นขั้นนะสติสำคัญมากทีเดียว แล้วจากนั้นก็ก้าวได้ ให้ภาวนาสิ เราจะเห็นความแปลกประหลาดทั้งของธรรมเห็นจากการภาวนานะ ที่เราอ่านตามตำรับตำราก็อ่านแต่ชื่อแต่นามของอรรถของธรรมแต่ไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์กับธรรมแท้นะ ถ้าเราภาวนาแล้วได้สัมผัส พอจิตสงบความสงบปรากฏขึ้นแล้วความสงบก็เป็นสมบัติของเรา สงบมากน้อยแค่ไรปรากฏขึ้นมากน้อยแค่ไรเป็นสมบัติของเราสมบัติของเรา ที่เราเรียนตามตำรับตำรามันเป็นความ ความจำไม่ใช่สมบัติ ยังไม่เป็นของเรา ต่อเมื่อเราจิตแล้วเรามาภาวนาให้มีความสงบแล้วความสงบเนี่ยเป็นของเราเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนกระทั่งรู้แจ้งแทงทะลุ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท พอปฏิบัติเข้าไปจิตก็เป็นปฏิเวทรู้ผลของงานตัวเรา จนกระทั่งแทงทะลุบท เป็นปฏิเวทเต็มเพชรเต็มหน่วย แล้วมีใครจะสอนเรื่องภาวนา จะว่าไปบอกนะจะไม่มีนะ สอนเรื่องภาวนาหรือว่าสอนกันตามปริยัติ โดยผลไม่ปรากฏในหัวใจสอนโลกมันก็ผิดผิดพลาดพลาดไปสิ ถ้าหัวใจมีแต่ธรรมล้วนๆสมาธิก็อยู่ที่นี่ปัญญาอยู่ที่นี่ มีบุญหลุดพ้นอยู่ที่หัวใจเดียวสอนไม่อัดไม่อั้นนะ เราจะเอาขั้นไหนพับไป พอปั๊บเรารับไปปุ๊บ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 เลยเพราะมันเต็มอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว ถ้าถ้ามีใครที่ว่าเกี่ยวข้องก็เหมือนไม่รู้ไม่เห็นตาหัวทุกออกไป พอมีสิ่งเข้ามาผ่านที่จะเป็นประโยชน์ผู้มาเกี่ยวข้องมันจะรับกันทันทีทันทีเลย ถ้าพักกันภาวนาบ้างนักภาวนาเรา จะวุ่นตั้งแต่ภายนอกจิตที่พาวุ่นมามากมายไม่เห็นมีความ วิเศษวิโสอะไรพาวุ่นตลอดเป็นทุกข์ตลอด ให้มันสงบได้ ความประคับใจให้สงบเย็น แล้วจิตก็สบายสบายพอจิตสงบแล้วไม่มีอะไรกวนตัวเองมันก็สบาย คำว่าจิตไม่สงบคือจิตออกคิดออกปรุงกวนตัวเอง แล้วนำอารมณ์ภายนอกเข้ามายุ่งตัวเอง ก็มีเท่าไหร่ แปดโมงคืนแล้ว แล้วให้ความนะวันนี้มีธุระอะไรไหมเราฮะ
มีครับ
วันนี้มีไหม
วันวันนี้ไม่มีครับ
ฮะ
วันนี้ไม่มีครับนี่เขาถวายทองคำมา
เออให้ให้ให้มีนะมีไปธุระไหมเออให้พร
ถวายทองคำ
ฮะ
ถวายทองคำมาสิบบาทสิบบาทสามสิบแปดสตางค์
อะไร ฮะ
ถวายทองคำมาจากลพบุรี
เออเออไปดีแล้ว
เงินสามหมื่นห้าพันบาท
ทองคำแค่ได้เรื่อยๆ ขนทองคำเข้าคลังหลวงก็เป็นหมื่นกว่าแล้วนะ เราขนทองคำเข้าคลังหลวงได้หมื่นกว่า หมื่นกว่ากิโลแล้วนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับ
ใช่ที่ละทองคำ ทองคำเข้าสู่คลังหลวงได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเลย
ร้อยเจ็ดสิบสองกิโลครับ
เออ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองกิโล ทองคำเข้าสู่คลังหลวง ก็มี ข้าวนี่แหละข้าวที่ช่วยชาติบ้านเมืองข้าวนี้ สมบัติเข้าสู่คลังหลวงได้เป็นชิ้นเป็นอันก็คือทองคำแดงดับเลย ดอลลาร์ก็มีบ้างไปบ้าง หาให้พอ อิทิตังปฏิตัง ตุมหาเชวเววัสมิจโต อาเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ อระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโยนัตถาโลธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังภาลัง เอาละอันนี้แค่เท่านั้นจบ เอาไปอีกแล้วเออ ไปมัน ไปมันเลยกำแพงไปแล้วล่ะเดี๋ยวไปมันก็ชนกำแพงแล้วกลับมา มาอยู่แล้วมาแล้วก็ชนกำแพงกลับมาเอาไปแล้วเนี่ย เออ เฮ้ยแล้วภาวนา เนี่ยอยู่ที่นี่ภาวนาสงัดดีสบายดีเรื่อยเลย เออได้ได้อยู่ที่นี่สบายไม่ค่อยมีใครกวน ไม่ว่าคืออะไร
นะครับ ที่ที่ลพบุรีเนี่ยเขาชื่อกิมซังแซ่ลีแล้วก็มีนายนายวิโรจน์แก่นแก้ว
ฟังฟังฟังอะไร
ไม่ไม่มีอะไรว่าเนี่ยมีนายวิโรจน์แก่นแก้ว
โอ้เสียงอะไรจะมา เอาว่าว่า
ที่ลพบุรีที่เขาถวายมาสิบบาททองคำสิบบาทสามสิบสามสิบแปดสตางค์แล้วเงินสามหมื่นห้าเนี้ย
เขาฝากมา
อ่าเขาฝากมาก็บอกชื่อนายกิมซังแซ่ลีแล้วก็มีนายวิโรจน์แก่นแก้ว นามสกุลแก่นแก้วนี่มันเกี่ยวกับหลวงปู่มั่น เป็นญาติคงเป็นญาตินามสกุลแก่นแก้ว เนี่ยชื่อวิโรจน์ แล้วก็บอกอุทิศให้นายสะอื้นแก่นแก้ว
ฮะ
อุทิศส่วนกุศลให้นายสะอื้นแก่นแก้ว
แล้วก็คุยกันแล้วกูบ้าน
แก่นแก้วว่านามสกุลหลวงปู่มั่น
หาเนี่ยเขาอยากอะไร หา